สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับอ่าวันนี้ผมจะมาลาบเสือนะครับ ลาบเสือร้องไห้แต่เป็นแบบขมนะครับอ่าหรือว่าลาบคั่วเสือขม อ่านี่ได้เนื้อเสือร้องไห้มานะครับแต่มันเป็นไอ้ปกติแล้วจะเป็นเมนูที่ย่างขายดีนะครับที่ร้านนะครับแต่ตรงไอ้มันของมันเนี่ยจะเยอะกว่าเนื้อนะครับอ่าเขาอ่าทีมงานก็เลยคัดออกมานะครับผมก็เลยเอามาทำลาบให้ดูว่า ลาบขมเสือร้องไห้สูตรของผมทำยังไงนะครับ อ่า ผมก็จะคั่วไฟอ่อนๆไปก่อนนะครับ คั่วให้ น้ำมันตึงนะครับ นี่มันของเนื้อนะครับให้ตึงก่อนนะครับ ให้ข้างนอกสุกก่อน ข้างในจะเป็นนุ่มๆนะครับ คั่วไปอีกนิดนึงนะครับ การลาบลักษณะนี้นะครับเราจะไม่ลาบเราจะไม่คั่วจนเนื้อสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเอาสุกแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อให้เนื้อยังนุ่มอยู่นะครับอ่าถ้าเราคั่วจนเนื้อสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อจะเหนียวนะครับ อ่าเริ่มติดกระทะแล้ว ใส่เพี้ยลงไปครับ ใส่เพี้ยลงไปค่อยๆหยอดนะครับ อ่าคั่วไปเรื่อยๆค่อยๆหยอดไป เพี้ยจะเป็นตัวช่วยทำให้เนื้อเสือร้องไห้ของเราเนี่ยนุ่มนะครับอ่า ค่อยๆหยอดลงไป พอมันแห้งแล้วก็หยอดใหม่นะครับ ผมจะใช้เพี้ยขนาดนี้นะครับ คั่วจนหมดนะครับคั่วไปเรื่อยๆ ที่ผมไม่ใช้หม้อคั่วนะครับเพราะว่าผมต้องการให้เห็นชัดนะครับผมเลยใช้กระทะเพื่อจะได้ถ่ายแล้วก็เห็นชัดๆนะครับ ผมจะปรุงในกระทะเลยนะครับ จะปรุงในกระทะเลย อ้าวน้ำเริ่มแห้งเราก็คั่วไปอีกครับ เพื่อให้เพี้ยเข้าไปในตัวเนื้อนะครับ อ่ารอบสุดท้ายแล้วผมจะเทเพี้ยลงหมดเลยนะครับ ใครชอบผมมากก็ใส่ดีมากนะครับส่วนผมผมจะใส่แค่ประมาณหนึ่งช้อนนะครับนี่ครับใส่ลงไปเลยแล้วก็คั่วเลยครับ ดีนี่ก็เช่นกันนะครับดีคุณสมบัติก็จะไปทำให้เนื้อเปื่อยได้เหมือนกันนะครับอ่า คือไม่ใช่เปื่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะทำให้เนื้อนุ่มครับ สมมุติว่าเราตัดตัดเนื้อมาเป็นก้อนนะครับเอาไปแช่น้ำดีไว้นะครับดีจะเข้าไปทำให้เนื้อนุ่มนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วอ่าผมจะปล่อยให้ เย็นนิดนึงนะครับให้เย็นตัวลงแล้วเราค่อยมาปรุงกันนะครับ ดูนะครับ มันจะแห้งเกินไปนะครับผมจะเติมน้ำเพี้ยนะครับลงไป ชูรสหนึ่งช้อนชาครับ น้ำปลาครึ่งช้อนหัวโตหรือช้อนแกงนะครับ ที่ผมใส่น้ำปลาน้อยเพราะว่า ในเพี้ยแล้วก็ในดีจะมีน้ำปลาเป็นส่วนผสมนะครับเราต้องชิมดูก่อนนะครับ ถ้าเราทำเป็นสูตรขมเราจะไม่ใส่มะนาวนะครับแต่ถ้าเราจะเอาเอ่อเป็นสูตรของมะนาวก็ไม่ต้องใส่ดีนะครับ แต่เพี้ยใส่ได้ครับ พริกป่นครับ ข้าวคั่วครับ โอเคชิมดูก่อนครับ อร่อยแล้วครับ สูตรของผมจะไม่ใส่หอมแดงนะครับจะใส่แค่หอมรวมนะครับมีหอมเปรย์ต้นหอมแล้วก็ผักชีไทยครับใส่ลงไป เรียบร้อยครับผมจะตักใส่จานเลย นี่ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่แหละ คั่วเสือขมอ่าสไตล์ของเสือโหยนะครับผม ใครอยากจะมาชิมมากินแวะเข้ามาที่ร้านอาหารจอห์นนี่แซ่บอำเภอวารินจังหวัดอุบลนะครับ